สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับสิริณัช Channel อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้แน่นอนค่ะสิริณัช Channel มีเคล็ดลับวิธีการทำความสะอาดเสื้อคราบฝังลึกบนคอปกของเสื้อนักเรียนบรรดาของลูกๆมาเอามาฝากกันนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ให้ช่องสิริณัช Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ส่วนวิธีการวันนี้จะมีเคล็ดลับยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ค่ะ และเคล็ดลับในการซักผ้าแบบบ้านๆประหยัดที่สุดนะคะ อุปกรณ์หาได้ที่บ้านผู้เพื่อนๆทั้งทุกคนนะคะ นี่ค่ะ มะกรูดสมุนไพรพื้นบ้านของเรานี่เอง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่ามันขจัดคราบฝังลึกบนเสื้อได้ยังไง ค่ะ แล้ววิธีการ ซักขจัดคราบบน คอปกเสื้อนะคะ มีวิธีง่ายๆดังนี้ เพียงบรรดาคุณแม่บ้านนะคะ นี่ค่ะนำมะกรูดนะคะมาผ่าครึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วเราจะบีบน้ำมะกรูดตรงนี้ค่ะ ลงไปบนคอปกเสื้อ แต่มีข้อแม้นะคะ ให้บีบสูงๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าระวังน้ำมันบนผิวมะกรูดมันจะไปติดคราบเสื้ออีกนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันเลยค่ะ ค่ะ เพื่อนๆนะคะ ก็นำมะกรูดนี้นะคะ มาบีบลงนะคะ บริเวณคราบที่เป็นรอยฝังลึกนี่นะคะ บีบไปเลย น้องซีแพนกล้องไปตามมือแม่หน่อยที่รอยบีบนี้ โอเค นี่นะคะ นี่ค่ะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะนำผงซักฟอกที่เราใช้อยู่นี่แหละค่ะ มาโรยทับไว้ นะคะ โรยทิ้งไว้ให้ทั่วเลยนะคะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะ ก็ทิ้งไว้นะคะ ประมาณสัก 2-3 นาที แล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เพื่อนๆคะ แล้วตอนนี้เราก็ได้แช่ไว้ ประมาณ 2-3 นาทีแล้วนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูวิธีการต่อไปค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็แค่เพื่อนๆนะคะนำ น้ำใส่กระมังมาอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราลองมาดูกัน ขยี้ออกนะคะ นำมาขยี้น้ำ นะคะ ยกขึ้นสูงๆหน่อย แล้วก็แปรงดู นะคะ ขยี้ปกตินะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาขยี้ปกตินะคะ ถ้าที่เพื่อนๆคนไหนถ้าแปรงนะคะ ก็แปรงนิดนึง เราก็ไปซักตามปกติได้เลยค่ะ ขึ้นนิดนึง นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปแปรงตามปกตินะคะ หลังจากนั้นเราก็แปรงแล้วเราก็ซักผ้าตามปกตินี่นะคะ เราก็แปรงไปแฟบ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ คราบฝังลึกเมื่อกี้ ก็เริ่มจะ หายไปแล้ว นี่ค่ะ เพื่อนๆดู เราก็ซักแปรงตามปกติของเรานะคะ อันเนี้ยมันจะช่วยร่นเวลาช่วย ร่นระยะเวลาในการซักผ้าของเพื่อนๆได้เยอะเลยค่ะ ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะโหแปรงทิ้งกว่าจะขาวนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูกันนี่นะคะ นี่ค่ะ ยกขึ้น ให้เห็นเสื้อ แค่นี้ค่ะ แล้วเพื่อนๆก็เอาไปซักตามปกติได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ถูกใจ มีประโยชน์กับเพื่อนๆ เหมาะแก่การแนะนำหรือว่าเอาไปบอกต่อๆกันก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ถ้ายังไงช่องสิริณัช Channel วันนี้ ขอ จบการ วิธีการขจัดคราบฝังลึกบนผ้าบนเสื้อนักเรียนนะคะ ถ้าเพื่อนๆอย่าลืมนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันแชร์ออกไปเยอะๆนะคะ และเดี๋ยวไว้มีวิธีการอะไรใหม่ๆ และเดี๋ยวสิริณัช Channel จะเอามาเสนออีกนะคะ บ๊ายบาย